ไปเริ่มต้นที่ข่าวนี้พี่น้องครับรังสแกมเมอร์จัดฉากเป็นสำนักงานตำรวจหลายชาติเพิ่นว่า <laughs> เฮาก็ว่าจังซั่น <laughs> เพิ่นสิถ่ายคลิปตั๋วคนว่าเออโอ้ยฉลาดคักเนาะซุมมื้อนี้ปานฮอลลีวูดพี่น้องเอ้ยเจ้ากรมข่าวทหารบกตำรวจไซเบอร์เข้าค้นรังสแกมเมอร์ช่องจอมครับพ้อหลักฐานก่ออาชญากรรมข้ามชาติจัดฉากเป็นสำนักงานตำรวจหลายชาตินำกันมีแผนการทำงานอย่างเป็นระบบภัยคุกคามมนุษยชาติของแท้ยุคดิจิทัลพี่น้องครับ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้สื่อข่าว รายงานว่ากองทัพบกโดยพลโทธีระนันท์นันทขว้างเจ้ากรมข่าวทหารบกครับหรือว่าจกขวทบและกำลังเจ้าหน้าที่ทหารร่วมกับพลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าผบกปอทนะครับและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกบชกตรนะฮะ เข้าตรวจสอบพื้นที่ต้องสงสัยแหล่งประกอบอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสแกมเมอร์บริเวณด่านพรมแดนถาวรช่องจอมโอเสม็ดนะอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีจากการเข้าตรวจค้นตรวจสอบพ้อพยานหลักฐานจำนวนหลายครับโดยเฉพาะ ห้องที่จัดทำคล้ายกับสำนักงานตำรวจนะครับและกหน่วยงานราชการของประเทศนั้นๆสะท้อนการจัดการพื้นที่ และกระบวนการหลอกลวงที่มีการวางแผนบริหารและควบคุมอย่างเป็นระบบเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติพะนะโอ้ยมาสร้างว่าเจ้าหน้าที่ระบุว่าการกระทำดังกล่าวบ่เพียงแต่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศแต่ยังถือว่าเป็นภัยต่อมนุษยชาติในยุคเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับที่ใส่กลไกออนไลน์เป็นเครื่องมือหลอกลวงประชาชนอย่างกว้างขวางนะทั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับจะเร่งขยายผลสกัดกั้นและดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับเพื่อปกป้องประชาชนและรักษาความมั่นคงของชาติอย่างยั่งยืนเพิ่นว่านะครับนี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยอ่าก็จำลองเป็นรูปอ่าตำรวจเป็นรูปไอ้สำนักงานนั่นสำนักงานนี่มันเป็นของต่างประเทศไทยครับอ่าทุกหม่องที่เขาสิไว้ตัวนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปอ้างตัวว่าเป็นนะครับเจ้าใหญ่นายโตของประเทศนั่นประเทศนี้เพื่อที่เฮ็ดให้มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ตั๋วต้มเอาเงินคนอื่นนะครับโชคดีที่หม่องนี้เจอใครเข้าไปครับเละเทะนะแต่ว่าก็ยังถิ่มหลักฐานเอาไว้แต่ละหม่องนี่ล่ะเฮาสิได้เอาไปยื่นให้กับ ชาวโลกเขาได้ฮู้นะครับว่าประเทศนี้มันประเทศสแกมเมอร์อีหลีวันต่อไปนะครับคบบ่ได้พี่น้องเอ้ยนะฮะแค่ได้ยินเสียงก็อยากแล่นหนีแล้วนะฮะ โพดโพหากินกับการตั๋วต้มทั่วประเทศนี่กา สี่ชาวจีนคนไทยผ้าขามมาจากเขมรจับชาวจีนพร้อมผู้นำผ้าชาวไทยหาคนมีโทรศัพท์สิบเก้าเครื่องจิกามาตั้งแก๊งสแกมเมอร์ว่ามุตัวไซเบอร์สแกมสร้างความเสียหายกับคนไทยหนักขนาดกับชาวจีนพร้อมผู้นำผ้าชาวไทยขณะลอบเดินทางจากเขมรเข้าไทยหาคนพกโทรศัพท์สิบเก้าเครื่องพกไว้ยังก็โพดก็เหลือเนี่ยพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่ากองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด วงเล็บกปชจตโดยชกนยจันทบุรีได้ดำเนินการลาดตระเวนและซุ่มเฝ้าตรวจสอบตามแนวชายแดนอย่างเข้มข้นเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและสกัดกั้นอาชญากรรมข้ามชาติทุกรูปแบบในช่วงกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจพบบุคคลต้องสงสัยครับลักลอบเดินเท้าเข้ามาในราชอาณาจักรของไทยผ่านช่องทางธรรมชาติบูหนามเล็บแมวหนามบักจับมาในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำฮ้อนจังหวัดจันทบุรีนะโป่งน้ำร้อนนะครับบอกน้ำฮ้อนน้ำฮ้อนบ่มีได้ล่ะมีแต่น้ำร้อนบ่ลางคนว่านะครับ <laughs> เออโป่งน้ำร้อนครับจังหวัดจันทบุรีบ้านข่อยเอิ้นน้ำฮ้อนนะครับรวมจำนวนได้ห้าคนนำกันนะครับซึ่งก็เป็นบุคคลสัญชาติชาวจีนสี่คนบ่มีเอกสารหนังสือเดินทางจักอย่างจักแนวคนเถื่อนแล้วก็บุคคลสัญชาติไทยหนึ่งคนเจ้าหน้าที่นำผ้าต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับวงเล็บเขมอนนะครับจากการซักถามเบื้องต้นพบว่าการลักลอบเข้าเมืองในครั้งนี้ครับมีความเชื่อมโยงกับสถานการณ์การกดดันและการปราบปรามขบวนการอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าไซเบอร์สแกมนะครับซึ่งกันในประเทศเพื่อนบ้านนะเขมอนหรือกัมพูชานี่แหละครับเขมร <laughs> ซึ่งก็ส่งผลให้กลุ่มบุคคล นะครับบางส่วนพยายามหลบหนีออกจากพื้นที่ผ่านแนวชายแดนมาทางธรรมชาติทั้งนี้หน่วยได้ควบคุมผู้ต้องหาทั้งเบิดส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีและกับพนักงานสอบสวนสภ.โป่งน้ำร้อนนะครับเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายโดยการปฏิบัติเป็นไปตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย อย่างเคร่งครัดเคารพสิทธิมนุษยชนและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้ถือควบคุมตัวทุกประการกองทัพเรือยืนยันความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยรักษาความมั่นคงของประเทศและสนับสนุนการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติตามนโยบายของรัฐบาลอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะปัญหาไซเบอร์สแกมที่สร้างความเสียหายให้กับประชาชนนะครับอย่างหลายผลว่าจังสั่นเอาเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างหนักหน่วงนะครับผู้ประชาชนนำกันเป็นหูเป็นตาครับเงินที่มันหามาได้ง่ายๆนะมันอาจสิง่ายในช่วงแรกแต่ช่วงต่อไปก็รับกรรมล้วนๆนะครับจะไปเสียเวลาให้ถูกจองจำเฮ็ดหยังทำงานสุจริตดีแล้วนะครับ
มีปัญหาเพราะ
ไปต่อกันที่จะข่าวหนึ่งแม่ค้าโดนตบเพราะทวงเงินค่าหมึกย่างร้อยบาทเอาคือว่าจังสั่นเราขายของเราก็สิต้องได้เงินตัวเนาะนะฮะวัยรุ่นสาวเมาหนักครับอ๋อบัดใดซีนาดาท่อปล่อยแซงก่อนตบหน้าแม่ค้าปลาหมึกย่างวัยห้าสิบสองปีเพราะทวงเงินค่าของร้อยบาทอุ้ยบัดเศร้าเมาแล้วเอามาแถลงข่าวให้เงยหน้านี่เด้อจะหาแนวคุ้มหน้าเด้ออยากเห็นนะครับจากกรณีในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปนักท่องเที่ยวสาวชาวไทยรายหนึ่งมีลักษณะคล้ายครับนะครับเข่งโซมาอย่างหนักเลยโซเข่งมีปากมีเสียงกับแม่ค้าขายปลาหมึกย่างนะครับบริเวณหาดจอมเทียนนะอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีมีตะเหลืองกรณีทวงเงินค่าปลาหมึกย่างจำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับโดยในคลิปแม่ค้าได้แสดงโทรศัพท์มือถือยืนยันว่าเงินยังบ่ได้เข้าบัญชีก่อนที่นักท่องเที่ยวสาวจะซี้หน้าและก็ใส่มือตบหน้าแม่ค้า ต่อมามีบุคคลเข้ามาห้ามปรามเหตุการณ์ดังกล่าวจึงยึดยุติลงท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ปานเสี้ยนแปรวิจารณ์มวยนะครับวิจารณ์อย่างกว้างขวางล่าสุด ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกเก้า ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุและก็พ้อกับนางระเบียบอายุห้าสิบสองปีหรือว่าป้าป้าบิ้งนะครับเราเป็นแม่ค้าขายปลาหมึกย่างซึ่งก็กำลังย่างเร่จำหน่ายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยวในบริเวณดังกล่าวโดยคุณป้าบิ้งนี่เปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณตีสามของวันที่สิบสามมกราคมสองห้าหกเก้าที่ผ่านมาขณะกำลังขายปลาหมึกย่างอยู่บริเวณชายหาดจอมเทียนนะครับในเมื่อเกิดเหตุนั้นก็ได้มีหญิงสาวชาวไทยสวมเสื้อเอวลอยสีครีมนะครับนะกางเกงขายาวสีดำนั่งเค็งโซแอลกอฮอล์อยู่เพียงลำพังแล้วก็ตะโกนเอิ้นสอบถามว่ามีอาหารแนวอยู่แนวกินอีหยังแน่คุณป้าป้าบิ้งก็แจ้งว่าอ๋อมีปลาหมึกย่างก่อนที่หญิงสาวจะสั่งซื้อไปหนึ่งชุดราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับเมื่อย่างเสร็จเรียบร้อยก็นำไปเสิร์ฟครับลูกค้ากลับบอกว่าปลาหมึกบ่ฮ้อนป้าบิ้งก็เลยขอโทษแล้วก็นำปลาหมึกไปอุ่นให้ไหมวันต่อไปนะอย่างไรก็ตามครับลูกค้าหญิงรายดังกล่าวแสดงอาการบ่พอใจตะโกนด่าทอด้วยคำหยาบคายต่อมาเหตุการณ์ได้ทวีความรุนแรงขึ้นนะครับกระทั่งมีพลเมืองดีครับเขามาห้ามปรามอ่าแล้วก็ด้วยความอับอายแล้วก็บ่ต้องการมีปัญหาป้าบิ้งก็เลยย่างหลบออกจากจุดเกิดเหตุขณะที่หญิงสาว กลับไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็รับประทานปลาหมึกย่างอร่อยอร่อยโดยบ่ชำระเงินนะครับป้าบิ้งก็ยืนยันว่าเงินค่าปลาหมึกย่างอ่าหมึกย่างนั้นร้อยบาทก็บ่ได้เข้าบัญชีแต่อย่างใดแล้วว่าเราโอนแล้วแต่ว่าบ่โอนบ่เข้านะพร้อมระบุว่าหลังเกิดเหตุกบ่พ้อหญิงสาวรายดังกล่าวอีกเลยทั้งนี้ครับอยากฝากถึงคู่กรณีว่าบ่ควรเฮ็ดจังซี่กระทำความรุนแรงกับผู้อื่นเด้อและก็หากบ่มีเงินจ่ายอีหลีก็สามารถเว้าคุยกันดีๆแม่แม่ก็สิให้กินอยู่ดอกนะครับเพราะว่าตนเองพร้อมให้กินโดยบ่คิดเงินเนื่องจากที่ผ่านมาเคยปล่อยให้ลูกค้าติดเงินแล้วก็ถือเบี้ยวเงินมาอยู่บ่อยครั้งจนว่าชินแล้ววันต่อไปแต่ครั้งนี้ถือว่ารุนแรงนะครับติดเงินยังบ่พอยังมาลงไม้ลงมืออีกอ่ะโอ้ยเนาะนะอยากเห็นหน้าเด้อยากเห็นหน้าเด้ <laughs> มีผู้ใดหูจักอีนายนี่บ่เนาะนะครับถ่ายรูปมาให้เบิ่งแน่นะโพดโพบักโม่บักแตงแค้นตะลุบพร้อมพี่น้องเอ้ยนะครับ อ่ะไปเบิ่งความคืบหน้าครับของศิลปินในดวงใจนะครับอ่ามากความสามารถนะอยู่ใสคนกะฮักพี่น้องครับถึงจะบางครั้งมีการนะครับผิดพลาดไปบ้างแต่ว่าก็ยอมรับในความผิดนั่นนะครับนั่นก็คือพี่เสกโลโซของเฮานั่นเองไปเรือนจำนะครับย้ายไปเรือนจำชั่วคราวเขากลิ้งนะเตรียมพร้อมก่อนนะก่อนที่สิปล่อยนะครับเพิ่นว่าจังซั่นนะเพราะว่าเรือนจำพิเศษมีนบุรีย้ายเสกโลโซไปเรือนจำชั่วคราวเขากลิ้งเพชรบุรีรับโทษมาแล้วแปดเดือนครับคุณสมบัติเข้าเกณฑ์เตรียมความพร้อมก่อนปล่อยฝึกอบรมให้ครบหลักสูตรจะเข้าค่ายได้พิจารณาพักโทษการวิภากรสุขพิไม้นะครับภรรยาของพี่เสกโลโซได้โพสต์ภาพและก็ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัวแจ้งข่าวดีเรือนจำพิเศษมีนบุรีย้ายเสกโลโซไปคุมขังที่เรือนจำชั่วคราวเขากลิ้งจังหวัดเพชรบุรีนะโดยระบุว่าเป็นข่าวดีของครอบครัวและแฟนคลับที่พี่เสกโลโซของเฮาทุกคนนะครับแต่ไปนี่ก็จะต้องทำโตไม่กันอย่าได้เหยียบเข้ามาที่นี่อีกนะเพราะน่าจะเข็ดแล้วค่ะ <laughs> เออโพสต์นี่กับแฟนครับเข้าไปคอมเมนต์เว้าคุยสอบถามให้กำลังใจนะครับพี่เสกโลโซว่าใกล้จะได้พ้นโทษออกมาแล้วสำหรับคดีของเสกโลโซเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด ศาลอาญามีนบุรีอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาคดีพนักงานอัยการยื่นฟ้องนายเสกสรรสุขพิไม้จำเลยคดีหมายเลขคดีดำออ่างหนึ่งหกหกสองทับสองห้าหกหนึ่งแดงออ่างแปดสองแปดแปดทับสองห้าหกหนึ่งความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติ ตามหน้าที่เสพยาเสพติดและมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนพศสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบ โดยศาลพิพากษาแก้ให้ลงโทษเสกโลโซจำคุกสองปีสิบสองเดือนยี่สิบวันนะเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไปคุมขังยังเรือนจำพิเศษมีนบุรีนะปัจจุบันเสกโลโซได้ถูกคุมขังในเรือนจำนะพิเศษมีนบุรีแล้วก็แปดเดือนครับรายงานข่าวจากราชทัณฑ์เปิดเผยว่าเสกโลโซอยู่ในกลุ่มของผู้ต้องขังที่เตรียมความพร้อมก่อนปล่อยการคัดย้ายจากเรือนจำพิเศษมีนบุรีไปยังเรือนจำชั่วคราวเขากลิ้งเนื่องจากเสกโลโซมีคุณสมบัติเข้าสู่โครงการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยเพื่อให้ได้รับการพักโทษนะทั่วไปเรือนจำชั่วคราวเขากลิ้งนะครับจะมีลักษณะคล้ายทัณฑสถานเปิดวัตถุประสงค์เพื่อฝึกอบรมและฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขังและเป็นศูนย์เตรียมความพร้อมก่อนปล่อยเมื่อผู้ต้องขังนะครับผ่านการฝึกอบรมทักษะจนจบหลักสูตรของโครงการเตรียมความพร้อม ก่อนปล่อยแล้วก็จะได้พิจารณาคุณสมบัติเข้าโครงการพักการลงโทษชั่วคราวนะครับสำหรับเรือนจำชั่วคราวเขากลิ้งนอกจากจะเป็นศูนย์เตรียมความพร้อมก่อนปล่อยยังเปิดให้หน่วยงานราชการหรือว่าเอกชนที่จะมาศึกษาดูงานและก็พัฒนาในให้เป็นเรือนจำแห่งการท่องเที่ยวนอกจากนั้นครับยังมีร้านกาแฟให้บริการนักท่องเที่ยวมีฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงการปลูกพืชผักต่างๆนะพืชผักสวนครัวผักบุ้งผักคะน้าผักชะอมครับมีการเลี้ยงสัตว์ในแต่ละฐานนะตั้งแต่การเลี้ยงวัวแกะแพะกระบือสวยงามไข่ไก่ไข่ยังสิไก่ดำแล้วก็พันธุ์กระต่ายสุนัขไก่ชนจังสินะครับรวมไปถึงยังมีการนำวัฒนวัตถุธรรมชาติมาฝึกทักษะอาชีพเช่นการสานซุ้มไม้ไผ่ซุ้มไก่จังสิการทำเตาประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วก็การเผาถ่านการทำน้ำส้มควันไม้การทำปุ๋ยใส่เดือน ร่วมไปถึงครับการฝึกวิชาชีพทำเตาถ่าน ทำอิฐก้อนดินโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังโครงการพระราชทานที่ซอยให้ผู้ต้องขังครับมีอาชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็กเพื่อที่จะให้ผู้ต้องขังครับที่พ้นโทษที่มีพื้นที่ทางการเกษตรนะครับสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดได้วันต่อไปจะได้ใช้ชีวิตที่เหลือนะครับหลังจากที่รับโทษแล้วนะครับใช้ชีวิตแบบง่ายได้นะครับว่าไปยุ่งไปเกี่ยวกับความผิดพลาดในอดีตนะครับนะฮะ ไปอีกจักข่าวหนึ่งครับรวบสองผัวเมียตีเนียนแต่งชุดพนักงานตะเวนงัดตู้วงจรโทรศัพท์นะครับเสียหายนับแสน วันที่ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า ซี ไอ บี กองบังคับการปราบปรามร่วมกันจับกุมนายมนัสชัยอายุสี่สิบห้าปีและนางสาวชุติการอายุสี่สิบปี ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดเพชรบุรีที่จอจานห้าห้าเก้าทับสองห้าหกแปดลงวันที่สี่ธันวาคมสองห้าหกแปดและก็ศาลจังหวัดเพชรบุรีที่จอจานห้าหกศูนย์ทับสองห้าหกแปดลงวันที่สี่ธันวาคมสองห้าหกแปดคือกันนะซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดร่วมกันลักทรัพย์โดยใส่ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุมโดยการจับกุมได้ที่หน้าบ้านนะครับเป็นบ้านพักใน พื้นที่กระทุ่มล่มอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับพฤติการก่อนถูกจับกุมเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนสองห้าหกแปดปีที่แล้วที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติได้รับแจ้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตบริเวณเทศบาลอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีล่มครับบ่สามารถใช้งานได้นะจึงได้ไปตรวจสอบพบว่าตู้ชุมสายโทรศัพท์ของบริษัทซึ่งติดตั้งเอาไว้อยู่บริเวณถนนในเขตอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ถือคนร้ายมาลักเอาอุปกรณ์ภายในตู้ชุมสายโทรศัพท์กลับไปจนเบิดเกลี้ยงมานะอ้าวปวดพวดเลยได้รับความเสียหายหลักแสนพี่น้อง หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพราะว่าเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาได้มีชายหญิงคู่หนึ่งครับแต่งกายในชุดพนักงานบริษัทบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติผู้ใดลงทุนไปตัดสูตรปานนั้นบ่ขับรถเก๋งสีขาวมาจอดฝั่งตรงข้ามที่เกิดเหตุครับจากนั้นก็ได้ย่างเข้าไปที่ฝั่งถนนที่มีตู้ชุมสายโทรศัพท์ ตั้งอยู่ก็ได้ใส่อุปกรณ์สร้างงัดตู้ชุมสายโทรศัพท์แล้วก็รื้อเอาอุปกรณ์ภายในตู้หิ้วกลับไปใส่รถเจ้าของหน้าตาเสยคนอยู่แถวนั้นก็คิดว่าโอ้สงสัยพนักงานเจ้ามาซ่อมตู้บ่ซะแล้วงัดเอาไปใส่รถเจ้าของแล้วก็ขับหนีหน้าตาเสยไปตะเงินตะงอดนะครับเออจนกระทั่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตในบริเวณดังกล่าวใส่บ่ได้ครับก็เลยได้แจ้งไปที่บริษัทตรวจสอบจนทราบว่าตู้ชุมสายโทรศัพท์ถือคนร้ายมางัดเอาอุปกรณ์ภายในตู้ไปเบิดครับเหลือแต่ตู้เปล่าๆนะต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการหากองบังคับการปราบปรามก็ได้ทำการสืบสวนสอบสวนครับทราบว่าผู้ต้องหาสองสามีภรรยาได้หลบหนีไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักในตำบลกระทุ่มล่มอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมจึงได้ไปตรวจสอบจับกุมโตนำโตส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองเพชรบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายพะนะเออจากการสอบถามคำให้การของผู้ต้องหาเบื้องต้นนายมนัสชัยอายุสี่สิบห้าปีและนางสาวชุติการอายุสี่สิบปีสองสามีภรรยาก็ได้ให้การกับการกับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาว่าเดิมนั่นนะทั้งสองคนเคยทำงานอยู่บริษัทรับซ่อมตู้ชุมสายโทรศัพท์พะนะแต่ถือไล่ออกอ๋อศูนย์ศูนย์เนื่องจากลักลอบโอ้ยก็เจ้าไปลักลอบเอาอุปกรณ์ของบริษัทไปขายเนาะเขาก็ไล่ออกนะผู้ที่จ้างเจ้าไว้เงินเดือนก็ได้ยังเอาของไปขายอีก หลังจากถูกไล่ออกกะตะเวนงัดตู้นะครับชุมสายโทรศัพท์ตามสถานที่ต่างๆในภาคกลางเพื่อเอาทองแดงและก็ชิ้นส่วนต่างๆในตู้ชุมสายนะไปขายนะครับเออใส่ใส่ความชำนาญในอาชีพเก่าซะแล้วเป็นบ่สร้างความเดือดร้อนให้องค์กรเขาเจ้าขณะขับรถยนต์ผ่านที่เกิดเหตุจึงลงไปใส่อุปกรณ์งัดครับนะตู้ชุมสายโทรศัพท์เอาอุปกรณ์ภายในไปขายให้ร้านรับซื้อของเก่าซึ่งก็จะตระเวนก่อเหตุจังซี่ไปเรื่อยๆบ่ซ้ำที่กระทั่งถูกจับกุมได้ในมื้อนี้โดยทุกครั้งที่ออกก่อเหตุครับจะแต่งกายในชุดช่างซ่อมโทรศัพท์เนี่ยนะของที่ทำงานเก่าเพื่ออำพรางตัวเองขณะก่อเหตุนั่นแหละผู้ใดก็สิคิดว่าเป็นพนักงานเนาะผู้ใดก็สิไปทักไปทวงล่ะแม่นบ่พี่น้องว่าโอ้มาสร้างว่าสร้างเป็นก็คือจังว่าล่ะครับนะคนเฮาเฮ็ดซัวหนีความซัวไปบ่พ้นดอกหนีเวรหนีกรรมไปบ่พ้นสุดท้ายก็ถูกจองจำคือเก่า